You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพียงพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Hiano OK นะครับผมและ Hiano อยู่กับเว็บ uplay เจ็ดแปดเก้าเว็บเดียวเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะครับผมและตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของรักที่ทำในรอบ สิบสี่นาฬิกานะครับผมก็มา เฮียไปจัดเกมเจ้าชายน้ำแข็งมาแบบแตกพันมาด้วยทุนสองร้อยแล้วก็เดี๋ยวคนดูจะหาว่าเฮียฟุกนะเฮียก็เลยจะมาจัดเกมช้างต่อเลยนะกับรักกี้ทำในรอบบ่ายนะครับก็ใช้เทคนิคการซื้อฟรีสปินเหมือนเดิมนะแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเทคนิคนี้มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับไปลุยทุนสองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะครับผมก็ถ้ามันแตกก็คือเฮียไม่ฟุกนะแต่ถ้ามันไม่แตกก็ที่เฮียเล่นเจ้าช้างแข็งไปก็คือฟุก โอเคครับลุยครับอุ่นเครื่องกันก่อนยี่สิบรอบนะถ้าใครดูคลิปเฮียก็จะรู้นะว่าเฮียจะใช้สูตรนี้ตลอดนะมันเป็นเคล็ดนะครับผมก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียนะครับเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปกันแล้วกันนะครับผมก็ add กันเข้ามาได้นะลุยครับโอ้โหเปิดตัวมาก็วัวนี่ค่อนข้างที่จะมายากมากเลยครับเพราะวัวเป็นตัวแพงนะโอ้โหดูดิขาดแถวแรกไปอีกอะโอเคลูกสิบสวยทีนี่ไม่มาวะเออได้เจได้สิบแถวแรกไม่มาวะโอเคครบสิบรอบไปครับเปิดเทอร์โบปัญหา scatter สองตัวถึงสามตัวนะครับแล้วเราจะซื้อ free spin กันมาจะรอดไหมจะแตกให้หรือเปล่านะอืมโอ้โหจินนี่แถวสองอือหือขมิ้นโอเคได้สิบยาวๆตรงนี้โอ้โหโอเคสองตัวนะครับ scatter สองตัวครับไปเข้าสูตรแล้วโบะลงทุนร้อยห้าสิบนะครับผมหมุนฟรีแปดรอบนะเข้าแค่สี่ตัวนะ เจสวยเปลี่ยนเป็น เออตะเกียงมาสวย วายเข้าได้ได้สิบได้จินนี่ได้น้อยกว่า K แถวแรก มีไหม A แถวแรก K แถวแรกเออได้ A มาโอเคต่อเนื่อง J แถวสาม K แถวแรก ขมิ้นแถวสามเออได้ขมิ้นมาโอเคสิบแถวสาม J แถวสามไม่มาเป็น A ว่ะ ดอกแรกร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับหมุนไปเพียงหนึ่งรอบเท่านั้นนะคนดูนะ นี่เราอีกประมาณ สามสิบสามบาทเราก็ได้ทุนคืนโอเคโอ้โหดอกนี้ ส่วนขมิ้นสวยได้วายมาสองตัวครับดอกนี้ ร้อยสิบสองคือเกมนี้มันจะคูณแปลกๆนะเฮียก็งงๆเหมือนกันนะยังไม่เข้าใจการคูณมันนะ เรามีกำไรแล้วนะครับตอนนี้มีกำไรมาครึ่งหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวอีกสี่รอบ เงียบว่ะคนดู เออได้เจเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเปลี่ยนแบบนี้แถวสามพวงมาลัยพวงมาลัยมาเข้าวายได้ได้ เข้าวายสองตัวไม่ได้เลย เสียดายจัด เอแถวแรกไม่มา โอเคได้สิบเปลี่ยนเป็นเจ เออเปลี่ยนเป็นเจได้ Y ว่ะได้ Y ได้ Y ได้ Q ได้อะไรอีกเออได้ Y ได้ Q ได้พวงมาลัย เฮ้ยได้ถ้วยขมิ้นบุ๊บสวยโอ้โหทำไมจินนี่กับปังไม่โผล่มาสักตัวสองตัววะเปลี่ยนเป็นสิบ จบอ่ะ ไม้แรกครับได้กำไรมาเท่าตัวนะ เดี๋ยวเฮียขอขึ้นเบสไปที่สี่บาทกันเลยแล้วกันนะผม ไปเออ scatter เข้ามาพอดีเลยครับเข้าสูตรแล้วนะ ไปเดี๋ยวเฮียจะซื้อที่เบสสี่บาทนี่แหละนะไปลุยลงทุนสามร้อยนะครับสี่ตัวอีกแล้วสี่ตัวนี้แบบ โอกาสแตกนี่ยากมากเลยนะ ดอกแรกช่วยขมิ้นเปลี่ยนเป็น Q Q แถวสามไม่มี Q แถวสามมาหน่อยได้สิบมาได้ Y มา Q แถวสามไม่มาได้สิบได้ A พวงมาลัยแถวแรก Q แถวสามมา เงียบว่ะ เออได้ J เปลี่ยนเป็นงามๆ เออสิบ A โอ้โห Y สามตัว แม่งได้แค่ครึ่งแผงอะคนดู อุ้ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเท่ ลั่นเลย เชี่ยดอกนี้โคตรลั่นอ่ะโอ้ลูกสิบสวย อือหือแถวสามไม่มีน่าจะเปลี่ยนเป็นเจนะเมื่อกี้ได้ลั่นอีกเลยเนี่ย เออได้คิวสิบแถวสามมาสวยเปลี่ยนเป็น A เปลี่ยนเป็น K ว่ะ เหลือสามรอบนะคนดูนะ โอเคดอกนี้ไม่มีตัวคูณอ่ะ สิบได้ A ได้ J สิบแถวแรกมาดิไม่มา สิบแถวแรกมาสิบแถวแรกมา ไม่มาว่ะโอ้โหโอเคยังได้ครับยังได้ วันก็โตอีกแปดสิบสี่บาทนะ J สวยเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็น เออเปลี่ยนเป็น J J แถวแรกสวยได้ Y สองตัวกินอะไรกินอะไรกินตะเกียง ไม่ติดบังติดวัวติดจินนี่มาเลยอ่ะ J สวยบังแถวแรก บังมันไปล่วงแถวสอง เสียดายจัดเลย ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทรางวัลเมกะนะครับผมเบสสี่บาทนะ ซื้อสองไม้เองนะครับเนี่ย โอ้โหเบ้ารอบสุดท้ายเบ้า ผลประกอบการ โบ๊ะแปดร้อยห้าสิบสองบาทลงทุนไปสามร้อยกำไรมาห้าร้อยห้าสิบสองบาทนะครับผม ก็โอเคครับเฮียขอหยุดแล้วกันนะขอพอขอเลิกดีกว่านะเล่นแบบไม่โลภนะครับผม ก็โอเคครับวันนี้ก็พอแค่นี้นะก็สำหรับวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะวันนี้เฮียก็ลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย Down.